ตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงผลการจับกุมคดีรายสำคัญ กรณีเหตุกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิด ในพื้นที่อำเภอดอยหล่อและสภ.สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ และเหตุปล้นทรัพย์ของสภ.แม่ปิงที่ใหญ่ใหม่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานการแถลงผลการปฏิบัติคดีรายสำคัญของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติคดีรายสำคัญดังนี้ หนึ่ง คดีจับกุมแก๊งวัยรุ่นป่วนเมืองปาระเบิดคู่อริพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรดอยหล่อ สอง คดีปล้นทรัพย์ของสถานีตำรวจภูธรแม่ปิง เชียงใหม่ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจสภ.สารภีจับกุมแรงงานต่างด้าวสามรายในตลาดป่าบงสารภีแย่งงานคนไทย วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สารภีภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกจิรภาสศักดิ์สูงผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรสารภีและพันตำรวจโท จิตนัยรัตนัยบุญเจริญรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.สารภีพร้อมด้วยทีมงานจราจรได้ปฏิบัติการจับกุมผู้ต้องหาสามรายในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวณตลาดป่าบงตำบลป่าบงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้ต้องหาทั้งสามรายถูกจับกุมในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวได้รับอนุญาตให้ทำงานไม่แจ้งให้ทราบถึงผู้เป็นนายจ้างสถานที่ทำงานของนายจ้างและลักษณะงานหลักที่ทำต่อนายทะเบียน เจ้าหน้าที่ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาและควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจปกครองสันป่าตรวจเข้มยกระดับความปลอดภัยพื้นที่ป้องกันเหตุมั่วสุมสร้างความเดือดร้อน พันตำรวจเอกเอกพงษ์ชัยวงศ์สายผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรสันป่าตองเดินทางตรวจเยี่ยมจุดตรวจจุดสกัดบริเวณหน้าตู้ยามต้นแหนหมู่หนึ่งตำบลท่าวังพร้าวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่บนถนนเชียงใหม่ฮอดขาออก การปฏิบัติงานดังกล่าวมีพันตำรวจโทชยุทธบวรสติยุทธสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธร สันป่าตองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสองศูนย์ ร่วมกับสายตรวจรถยนต์และเจ้าหน้าที่จากตู้ยามต้นแหนทุ่งเสี้ยวและทุ่งฟ้าบดรวมทั้งนักเรียนนายสิบฝึกงาน นอกจากนี้ยังมีนายสวัสดิ์เรือนบินกำนันตำบลบ้านกลาง พร้อมกำลังฝ่ายปกครองตำบลบ้านกลาง และนายทรงศักดิ์สายคำกำนันตำบลท่าวังพร้าว พร้อมกำลังฝ่ายปกครองตำบลท่าวังพร้าว รวมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ห้าสิบ นายร่วมปฏิบัติหน้าที่ พันตำรวจเอกพงษ์ทัศน์เจริญปรีชยาพงศ์ผู้กำกับการสภ.พร้าวพร้อมด้วยพันตำรวจโทชัยนันท์สังขานนท์รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโทนพดลตันมาดีรองผู้กำกับการปราบปราม พันตำรวจโทสืบเงินคำคงรองผู้กำกับการ สอบสวนพร้อมสารวัตรร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอพร้าวณห้องประชุม ชั้นสาม สภ.พร้าว ตำบลเวียงอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่